O Oh, หัขอการกับพ่อแม่คุบายาจยนและคณะสงฆ์รายงานยอดพระเนนชีและอุบาสิาสกาเช้าวันที่29สิงหงนนาคม2563วัดสาขาที่มาลงทะเบียน95วัดรวม28รวมวัด123วัดพระวัดสาขาลงทะเบียน223รูป วัดสมทชสีสิบสามสณรนสี่รูปรวมพระเนร270ร้อเูปแม่ชีสิอ็ดสำนักสี่ท่านอุบาสิการ้อยสี่คนอุบาสก1สคนรวมพระเนรทีอุบาสสิกาสี่ร้อยยี่สิบเก้ารูปคนครับผมทวรวปาม้งวันเเคนส0 0ร ดีรอยไปนัให้รู้มันก้ก็ไปตามการเวลาครับอืะสงฆ์ไี้ท่านรูปใดตัดข้อเรื่องการปฏิบัติธรรมก็าถามได้ ทั้งไม่ขี้ละว่ามีคัดขอ้อไปหาไล่ไอว่านนิดหน่อยบ่คัดขอ้อแต่จะใไรอธิบายเดี๋ยวถูกต้องก็ถูกใจเน่ว่าแต่บ่เข้าใจว่าก็ถูกต้องก็ถูกใจตามงกันทั้งใด เ็าไม่เข้าใจไม่นั่งสมาธิภาวนาละเอียดก็ไม่เข้าใจเพราะจะนั้นผู้ที่จะเข้าใจจริงๆก็คือปัญญา้นะามีสมาธิมีปัญญาก็เข้าใจต้องประตูใจบาปประบุนทานประ <c oughs> บุญไป้ทำบุญทำทาน ไปทำทานถูกใจไปทำบุญถูกต้องทำทานทำถูกต้องทำหลักทำมิในนั่นยังจะเป็นทำบุญยังจะเป็นบุญกุศลถ้าไม่ถูกต้องตามหลักทำมิในก็เป็นบาปส่วนมากทำอะไรก็เอาตามใจชอบไม่คำนึงถึงถูกต้องถูกใจอย่างทุกข์ยุติยาน ตรวจน้ำนี่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ให้จุดทูบจุดเทียนไม่ให้บูชาดอกไม้ในสินข้อมาลาพระพุทธเจ้าเขาเอากายเอาวาจาเอาใจไปบูชาเอาดอกไม้ไปบูชาดอกไม้ก็ได้บุญแต่คนไม่ได้บุญพระพุทธเจ้าสอนให้คนทําบุญ แต่คนเราไม่ทำํไทำไปทําแต่บาปผลสุดท้ายก็เลยไม่มีสมาธิก็เลยไม่เกิดปัญญาที่นี่ถูกใจอันนั้นมเป็นถูกใจเอาตามใจชอบจะทำอะไรก็ทำตามใจชอบอที่นี่เขามาถูกต้องก็ถูกต้องตามหลักท,ทํำไ,ได้หนด้วยกายด้วยกายถูกต้องตามหลักเบญจานครัืม เข่าสองศอกสอง,สองหน้าผากหนึ่งเป็นห้าเป็นจางค่ะเขากับศอกให้ติดกันหน้าผากให้ลงถึงพื้นนั่นถูกต้องการเลยวาจาอินนาตกาเรณะระลึกในใจธรงพุทธธรรงธรรมสังขันอภิปุญยามิยา,ยาคนเดียว <c oughs> กายพาจาก็พูดเป็นถูกต้องแล้วใจรละลึกถึงลมหายใจเข้าออกนั่นเรียกว่าไปวัดทำบุญถ้าไปวัดเอางเอาของปไปถวายพระสงฆ์นั่นเรียกว่าถูกใจเพราะว่าพระลำบากพระมีปัญหาทุกวันเพราะคนเอาจ่งเอาของปไปถวายให้พระ ยุ่งเห็นแมน่ะตอนเช้าบางแห่งใส่รถไปเคนถึงเป็นเรื่องเป็นราวบางแห่งไม่มีญาติโยมติดตามกันแต่แงรให,หน่อยใส่หมาให้มาลากไปหมามันไปน้ำผาด,ดีเด้อจะเป็นตะบานเลี้ยงวัวเลี้ยงพี่แล้วโอ้หาวิธีตัวมาหนึง่งไปบาดไปเมืองทำธรมานหมาเด้ะ่ะ ไปเรื่องเปเล่ากันทีน่ะเห็นว่านั่นก็าทำในสิ่งที่ถูกใจไม่ถูกต้องไม่ไปใช่แรงมาไปวิตตบไถ้ถูกต้องก็วิตตบพอฉันแล้วก็รีบกลับวัดนะถ้าญาติโยมเห็นหลวงปู่หลวงพอ่ออาหารวนตบเทเยวสมนหหลวงปู่หลวงพอ่อกลับวัดนั่นถูกต้อง หนึ่นวันหลวงปู่หลวงพ่อเอายญามาหน่อยเอาบาดมาอีกหน่อยเอารถเข็นเอาเข่งมาใส่หน่อยนั่นน่ะนนถูกใจลจะไม่ถูกต้องมันมีปัญหาภาระอวัวปัญจขันธาเป็นภาระหนักเลยโดยเฉพาะภาระอวัวปัญจกขกกัญชาสังขารร่างกายมันก็หนักไปม,มันก็หนักเต็มที่แล้ว เอาสิ่งเอาของไปเป็นภาระหนักก็ปิดหนักก็ไปแต่ผลสุทไทยก็ามารวมอยู่กับเพราะปัญหาเรื่องกายนั่นแหละ,ะสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างมีจียานปวดเด็กวันปวดเด็กก็เยอะเด็กเออเ็กระยไม่ใช่เด็กน้อยเด็กมาอะไรเด็กปัญญาชนไม่ใช่เป็นเด็กปุถุชนควรที่จะรู้แล้ว ควรจะรู้บาปควรรูปบุญแลน่ระดับมหาอะไรแต่คนเราก็ไม่ไม่รูปเลยก็เพราะไม่ทําบุญก็จะรูปบาปได้ยังไงไม่ดูสวรรค์จะรู้นรกเป็นยังไงดูสวรรค์มาหนม่งเกี๊เป็นยังไงสบายถ้าสติดีเผินิดเดียวไม่ได้นะแป๊บวับไปทางอื่นแ้วนั่นเราก็ถามอยู่ทําไม ั้งสมาธิไม่ได้นานป,ปู่ทำไมเก็บวุ่นวายโอ้ทำยังไงจะจึงจะนิ่งดีก็ออนั่งนานๆจึงจะนิ่งดีนั่งชั่วคราวจะได้อะไรก็ถามดูแล้วจะเกิดมานั่งสมาธิกี่นาทีตะก้ามาสองใบมาวางไว้นี่ตะก้าไปหนึ่งสำหรับร่างกาย มีอะไรบ้างร่างกายเอามาตุงเอามาแตง่งเอามาดัดเอามาแปลงเอามารักษาเอามานุ่งเอามาหอมเอามาเลี้ยงมีกี่ประเภทก,ก็ไม่รู้แต่ีิในใจมีอย่างเดียวใส่ไหมดูไหมแต่งไหมรักษาไหมใหญ่ในตะก้าของใส่ใจก็ไม่มีอะไรเลยนางเปล่าเสียด้วยแต่ไม่ดูกันนะ วาพูดเรื่องจิตเรื่องใจว่าพัฒนาจิตด,ดังธรรมดาใจทุกดวมอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบประศาสนาอยากปฏิบัติธรรมแต่พอมีร่างกายเท่านั้นหลงหลงกายเป็นของกูเป็นของกูเป็นตัวกูเห็นไหมละ่ะความจริงของกูเจ้าสังขารร่างกายไม่เที่ยเกิดแก่เก็บตายเห็นไหมยิ่งสมัยปัจจุบันในโลกโควิดก็มายิ่งแสดงให้เห็นความเป็นจริง นั่นคำสองของผู้เจ้ามาเตือนผลทั้งโลกมาไม่ใช่เตือนเฉพาะเมืองไทยเมืองพุทธที่ไหนที่ไหนก็เตือนหมดแหละนั่นความเป็นจริงของธาตุทั้งสามร่างกายจะห้ามได้ยังไงห้ามแจ่ห้ามเจ็บห,ห้ามตายบางประเทศก็ไม่รักษาเอาเกิดมาเพื่อตายปล่อยให้มันตายไปสิไหนๆจะตายอยู่แล้วไม่เห็นยุ่ง <c ười> ายเยอะแยะกันเป็รื่องเวลาก็เห็นกันอยู่นั่น ไม่มีแต่ประเทศไทยดนะ้วยแหละกระตือร้่นกระตายตต่นตู้มไม่ทำจิตทำใจเลยไม่เห็นความจริงของพระพุทธเจ้าเพราะอะไรเพราะขาดการทำสมาธิอย่างเดียวสำคัญอยู่ที่ภาคปฏิบัติปฏิบัติปริยัติเป็นสองปริยัติข้างหลังเน่นภาคป,ปฏิบัติ ถ้าไม่เข้าใจบางคนบอกไม่ได้สูตรมาเรียนเป็นพระกรรมฐานรู้อะไรนะโอ้คุณแม่คุณอาจารย์สอนพระกรรมฐานยิงชัดเจนกว่าปริญญาปฏิบัติแต่ว่าไม่ได้เรียนกไม่ได้บวชแล้วต้องได้เรียนทุกท่านทุกรูปนั่นแหละจงตั้งใจเรียนพระกรรมฐานนะแม่นั่นก็ไม่ได้ พระบงกีวรไม่ได้บริหารแปดนะต้องเรียนพระกรรมาฐานแต่ก่อนาเรียนพระกรรมาฐานจบได้จึงเอาจึงสวมผ้าให้เห็นไหมแต่ว่าไม่ได้เรียนไมไ่เรียนอยงไงเจต้าลงมานาคาดันตาตะโจดันตานาคาโลงมาเจต้าจงตั้งหกตั้งเจเรียนพระกรรมาฐานให้พิจารณาให้เห็นเป็นไปตามความจริง กลับไปกลับมากลับไปกลับมาน่ะเราไปเรียนัหนล่ะเรามานั่งเรามาเรียนดูไหมผมขนเล็บปันหนังเต็มไปด้วยองไม่สะอาดย่ําแล้วเมื่อกี้นี่สะอาดตรงไหนรำรวยตรงไหนสวยงามตรงไหนเต็มไปด้วยของไม่สะ,จะ,จะาสาอาดก็ไปพิะจะนนารณาให้เห็นตามผมจริงที่เราสวดไปไม่ใช่ไปท่องเล่นเฉยๆสอนไมนกแก้วกัจะท่องได้เหมือนกัน เต่ไม่เข้าใจไหมคาว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดหาอะไรไปปรุงไปแต่งไปดัดไปหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ,อามาถลุแต่ของบุตรของเน่าเล็บมือเล็บเดียวสามสีสีสีส,สระหัวเดียวสามสีสีส,สนะีอะไรอะไรก็ไปปรุงไปแต่งไปย้อมไปความไป,ป,ปแปรงเงั้นไทยมันพุทธทำไมไปเก่งที่สุดน,นะหาเท่าไหร่ก็ไม่พอเศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจแย่ จะไปแย่ได้ยังไงมีตรปุงมีตะแตกมีตรยุ่งนั่นเข้าใจไหมคนเราชอบยุ่งนั่นคำของพบะพติเจ้าถ้าเรื่องคุณยุ่งชอบทำนะพอะเจ้าสรนยุ่งไหมดูลมหายใจเข้าออกของขคิดดูเห็นไหมละ่ะเราน้่าโฆชนาาหารที่ผาพยอมรับไหมรับพอไหมสันหมดไหม รู้กี่เข่งกี่ข่งเที่งหน้าตลบนะ <c oughs> ั่นแหละไม่ได้บุญกุศลไม่ได้เสื้อสักบาทยิ่งเบายิ่งสบายทำไมไม่ดูทำไมไม่แตกทำไมไม่รักษามีความสุขไหมเมื่มก,กีนนน้นั่นนะั่นแหละวิหารธรรมเครื่องยู่ของผู้ปฏิบัติธรรมวิหารธรรมนะไม่ใช่เอาสละลงสลลาไม่ใช่เอาโปรดไม่เอา อะไรอะไรที่เป็นวิหาระที่อยู่นะวิหารธรรมนะธรรมะเป็นเครื่องยู่ของใจบ้านช่องอะไรอะไรที่อยู่อาศัยนะที่เราส่วนปฏิสังขารโยนปัจเจสีสำหรับสังขารร่างกายแตนะ่จังหัดสำหรับจิตใจก็มีอนาปานสติอย่างเดียวรักษาง่ายไหไมแต่ทำไมไม่รักษาไม่ดีมันไม่ยุ่งนะไปสูบลงตรงที่ไหน เปสรุปลงตรงที่คนเราชอบอยุ่งนั่นเอาไปแก้ไขปัญหาตัวนี้๋ย่ไปดูคนอื่นดูที่หัวใจเรานั่นแหละถ้าไปดูคนอื่นมีปัญหาดูที่หัวใจของเราเราชอบอยุ่งไหมรู้อยู่แก่ใจปัจจตังรู้จำเพราะตนสรุปเข้ามาอีกคําของพระเจ้าปัจจตังรู้จำเพราะตนยู่ย่างนั้นดีชั่ว สบายสุขท so ุกข <eps? S 1> e ์นะก็อย <laughs> th so so ู่ที่จุดนี้นะเรามีถามหลายคนอยู่บ้างทำไมถึงทุกข์คนเราทำไมถึงเกิดความทุกข์แล้วเราคงแต่งควา็ทุกข์นั่นแหละแต่มีแต่สัญญาเฉยๆเห็นทุกข์แต่ไม่เกิดปัญญาถ้าเกิดปัญญาเห็นความทุกข์แล้วน่ะมันก็เบื่อหน่ายเนี่เราถึงจะชอบทุกข์เราไร้ก็ยิ่งดิ้นรนปวดแกงแสวงหา หาความรุงให้มันมีความสุขมันจะมีความสุขได้ยังไงสังขารร่างกายเกิดแล้วแก่เจ็บตายนั่นแหะความเป็นจริงของสังขารร่างกายนั่งนิดหน่อยไม่ได้ของปูนั่งไม่ได้ก็นั่งมังน,น,านนานสินมันเจ็บปวดอะไรเจะบจปะจะจะวดตรงไหนเวลาไม่มีใจเขาเผาทิ้งอยู่น,นั่นโดยใจไม่มีอะไรถ้าไม่ไปบอกว่าเจ็บปวดตรงนั้นเจ็บปวดตรงนี้น ใจก็บอกด้วยกิเลสก็ไม่รู้ว่านั่นแหละตัวเจ็บไม่ได้ว่าตีความหมายให้ออกผู้เก็บไม่ได้ว่าผู้ว่าไม่ได้เจ็บนั่งไม่ได้อยากจะเห็นอยากจะพน้นกะ็คำของพระเจ้าคนใดเห็นทุกข์นั้นเห็นธรรมผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์พทธเจ้าสอนให้ผู้ปฏิบัติเพื่อความพน้นทุกข์อยากรู้ไหมล่ะว่าเราพ้นทุกข์ไหม แล้วก็ต้องนั่งดูสิพ้นได้ไหมน่ะถ้าพ้นก็พ้นได้รู้อยู่แกใจเอานั่งไ่พ้นก็ไม่พ้นมันติดไปติดตรงไหนจําเไกลแไม่พ้นติดเจ็บปวดเอาแข้งขาเจ็บปวดยังไงถ้าไม่มีใจน่ะใจไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดใจเอปพราด้วยกิเลสตัวว่าเจ็บปวดมันเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนู่นเจ็บตรงนี้น่นเอาแกบมเจ็บลงไป วางตายใส่มันก็ไม่เก็บแล้วมันไปติดอยู่ที่กลัวตายกลัวนั่กลัวนี่กลัวโน้นกลัวนี่มันไม่มีอะไรอย่างนั้นพวกในป่าลึกๆวุ้ยกลัวผีไม่มีเพื่อนมันยังไปเท่าไหร่หรอถ้ามีหมูมีพวกมีงานใหญ่ๆอย่างนี้เรามาฝึกฝนลมพารู่แนวทาง้ารู้แนวทางแล้วโดยเฉพาะแต่ก่อนก็เข้าป่าเข้าดงได้นะ นทุกวันในก็น่า็นใจพระเนรอยู่เหมือนกันนั่นแหละอยาเข้าที่ลึกๆกลงกันดาน่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวช่างเนี่ยเยบพระตายน่นไม่ให้เข้าไปเห็นไมหมละ่ะแต่ก่อนแล้วแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีจิตใจก็าหนาอยากไปที่ไหนตามอัตยาสัยนั่นเดี๋ยวนี้ห้ามแล้วดีไม่ดีกวัดใ,ใหญ่ใในป่าในตรงยังไล่หนีอยู่หรือว่าจังใดละ่ะ าสนาที่ปฏิบัติยากจึงยังนเข้าไปสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปหลักคําสอนของพุณเจ้าคําว่าห้าพันปีมันก็เป็นอย่างนี้อาคัตนาไม่สั้นแต่ว่าผู้ปฏิบัติแห่การทุกถึงท,ทุกอย่างสั้นเข้าไปสั้นเข้าไปไปไป,ไป,ไปมาๆก็หมดจปิถ้าหมดเร้าอยู่ทํกากลางแห่งช่วงระยะพระพุทธศาสนาไม่มีผู้ปฏิบัติเราทํำยังไงนี่ยวนยังมีอยู่เพระฉะนั้นให้รีบเร่ง ยังมีผู้ปฏ hm ิบัติพอได้แนวทางในเป็นอุตหนปฏิสอนจิตสอนใจเร่งเข้าไปเร่งเข้าไปเร่งภาคปฏิบัติสื่อภาษาพาะตุภูมิปฏิบัติร่งวันนี้ตายวันนี้ที่กลัวพรุ่งนี้ตายวันนี้ที่กลัวพรุ่งนี้พระพุทธภูมิโอ้องเกิดพวกไหนชาติไหนก็อาหมู่เอาพวกเอาหมู่กันพวกเขาญาติเอายมพระเอาสมเอานุ่นเอานี่อ้อนไปอยู่เรื่อยเรื่อยไม่ขึ้นจุดง่ายเลย อยากสิ้นสุดง่ายคนนั้นคำว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดีก็เร่งปฏิบัตินะเร่งปฏิบัติเอาตายใั้หัวมันเนี่หนักสอนตนตด้ตแท้จึงสอนผู้อื่น,นทำของพระพุทธเจ้าพระพฏิญาณเรามีโอกาสดีนี่ก็ได้ไปสอ,สองวันอะไรหมดไปสองวันวันนี้ <c oughs> มราจะเป็นที่ เมื่อวันดีพรุ่งนี้เป็นวันปีเมือเ่อลืนนี้เป็นสาน้ำยอยวันต่อไปอีกจะเป็นสี่แยกจะเป็นวันสุดท้ายก็ไม่นานแล้หมดไปหมดไปกินไปเยอะมากวันนี้จะไปพอกจากเมื่อวันดีแล้วก็จะได้ไปลำมาคารวะ ทำหลวงปู่ประจานที่นี่ยยโสธรอ,ออกจนญาติโยมกไปบ้างแล้วน่ญาติโยมไปก่อนก็ไปอะไรไปบอกทางโน้นอย่าให้ทําออมาอาหารแต่ล,ลาบากออกจนญาติโยมทางโน้นเพราะว่าส่วนมากก็มีแต่ผู้ปฏิบัติธรรมเห็นเขาหอนน้่นหอนนี่ดีไม่ดีบางคนก็จะไปลอยเอาที่แหละอผู้ว่าไปถือตินโอ้ของหลายแต่เอาไปก็น่ามลัวน,นะ จะไปเป็นภาระของทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปลูกหาทางโน้นเองเอาางปีที่แล้วมีสิ่งมีของมีนู่นมีนี่ทันยากไม่ดีมันเอาปีก็มาขอรับไปเป็นภาระแต่ก็ทางโนนปกติก็มีรถมารับกู เราเคยเห็นว่าหลวงปู่มีคนโทรมาว่าหลวงปู่เยี่ยมสุรินทร์ก็กว่ามาแล้นะพระวันทีบอกทางโยมไปบอกว่ายยังไม่ได้มีติดธุลาอยู่ถ้างงยังไงยังไงก็จัดพิธีไว้เลยตามประเพณีที่ทางมุ่นทำยังไงยังไงประฏินิปนอบแม่ครูบาอาจารย์ก็เขาให้เขาอะไรไว้ได้เวลาจะก่อนเดือนหมู่เงกอนพวก <c oughs> ไปสมมาคารวะอย่างไรเท่านั้นไปตอนไห้ก็ท่านก็ไม่กลับคืนมานะ่ะ <c oughs> นั้นในฐานะพวกเราได้มาประพปฏิบัติก็ไม่มีปัญหาอะไรไปอยู่ด้วยการปฏิบัติไปตามหน้าที่ของพวกเราตามกำาลังปฏิปัญญาปตาคงเตียนแต่ละท่านแต่ละรูป เราจะย้ำกันอยู่ทุกวันนี้ก็ให้อยู่ในกรอบของศีลของธรรมจึงไม่มีปัญหา,าคิดไม่ดีทำไม่ดีปฏิบัติไม่ดีตามนอกหลักศีลแล้วทำที่เคยเคยผ่านมาโอ้บางปีทำไมป่นดดพระพิโรธสะพานแบงนี้ก <c oughs> ัดถึงมรรคดาวแบบนี้นี่นนนยังพวกเราปลอดภัยดีพยายามเน้นหนักเรื่องน่นะนาจะองเจริญ พระเจ้าข้าสูงขึ้นคนได้ชมดูปราจีพีน้องได้เสี็จละมารวมกันแสดงออกซึ่งข่มผ่องลมสมานสามัคคีน้ำหนึ่งเกเดียวกันเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่ว่าเราได้ทำแบบนี้บุญกุศลที่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระโธ่พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสาสนโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจบปกป้องปกงปักปรักษา เจ้าประสงค์องค์ตนเจ้าจงรุกหลานใจติพี่น้องจงมีแต่คนสุขคนเจริญสุขกายสุขใจเดินทางทุกคนสะดวกสบายตลอดปลอดภัยนึกถึงใดปรารถนาจึงใดก็จงสมเร็จจงสมเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าดวงประกันตั้งอกตั้งใจอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแรกจงมีรู้เกติดวงใจไรเด่นมากเด่นผลเด่นสวรรค์เด่นปณิภารในปัจจุบันในชาตินี้เถิด